สวัสดีเช้าวันที่2ของทริปครับ วันนี้ตื่นสายหน่อย8โมงกว่า ตอนนี้จะ9โมงแล้วมั้ง เดี๋ยวไปกินข้าวเช้าครับ แล้วเดี๋ยวก็ หาเที่ยวเล่นขับรถเที่ยวเล่นอยู่บนเกาะ ไปกินข้าวเช้าก่อน เอาตุ๊กตามาด้วยเหรอ
พาใครไปกินข้าวคะ
ตัวนี้ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
มิโกะ เอามิโกะไปกินข้าวด้วยเหรอ อุ้ยมีพี่ๆมาเล่นน้ำกันแต่เช้าเลยเดี๋ยวไปดูดิ
เอาน้ำยำนะคะไหมคะ
มาถึงห้องอาหารเช้าแล้วครับ เลือกนั่งเป็น ริมระเบียงมีโซฟา ลายอาหารเช้าก็อยู่ทางนี้ครับ ยาวไปจนสุดนู่นเลย เดี๋ยวเราก็เดินไปตัก ไปมาเบลไปดูอาหารกันว่ามีอะไรให้กินบ้าง ไปใส่รองเท้าด้วย ได้มาแล้วอาหารเช้าก็ American breakfast ก็มีแบบพวกไทยด้วยมีก๋วยเตี๋ยวมีข้าวผัดมีผัดผักอะไรพวกเนี้ย เหมือนที่เคยถ่ายให้ดูนะลายอาหารยาวค่อนข้างเยอะแต่ช่วงนี้ low season ก็จะอาหารก็จะน้อยลงหน่อย ดูมาเบลกินไส้กรอกอ่ะ ไส้กรอกเลยนะ สงสัยจะหิวเมื่อคืนไม่ได้กินนมก่อนนอน ขี่ตัวไหนดีนะ เบลบอกขี่ตัวสีดำโอ้ดำทุกตัวเลย เลือกไม่ถูกเลยจะขี่ตัวไหน เอ้ยตัวนี้คึก โยกหัวอารมณ์ดี นี่ตัวนี้ลูกช้างโยกหัวอารมณ์ดีใหญ่เลย ครับราคาค่าขี่ช้างก็จะมี ครึ่งชั่วโมงนี่500 บาทต่อช้าง1เชือก แต่ถ้าเป็น1ชั่วโมงเขาจะนับเป็นคนนะ คนละ500แต่ถ้าเป็นเด็ก300ต่อคน เราขี่แค่ครึ่งชั่วโมงพอครับขี่เล่นๆสนุกๆก็เป็น500 บาทนั่งได้2คนเนี่ยแหละเด็กหนึ่ง นี่ก็จะเป็นที่นี่นะครับปางช้างไก่แบ้มีชัย ก็มีพาช้างลงทะเลได้ด้วยนะ จะมีรูปมีโปรแกรมให้ดูครับ มี Elephant Show ด้วย นี่ครับเราตกลงเช่าแบบครึ่งชั่วโมงนี่เดี๋ยว รอควานช้างเขาวอร์มเครื่องเช็คน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวช้างก็ไป ช้างเราเติมน้ำมันกี่ลิตรนะมะ นะ
ขับเคลื่อนด้วยแรงกล้วย
<laughs> เติมประมาณ2เครือ ต่อ1รอบ นู่นสตาร์ทเครื่องแล้วเดี๋ยวมาแล้ว มาแล้วดิสตาร์ทเครื่องมาแล้ว เดี๋ยวเราขี่ตัวนี้ไป ครับ ใช่ครับขี่ช้างแล้วโอ้ยขี่ แรงมากเลยออฟโรด ออฟโรดป่ะ เบลดีใจใหญ่เลยนี่โอ้โห
มาเบลใส่หมวกไว้ แดดร้อนแดดร้อน
เออ ภูเขานี่ออฟโรดแล้วเข้าทางป่าแล้วครับ
ขึ้นเขานะ
โอ้โหมันออฟโรดจริงๆเลยได้ออฟโรดแล้วนี่รอบนี้ ขับเคลื่อนสี่ขา หลัง ติดวินไหมนี่ เบลสนุกป่ะ <laughs> สนุกอ่ะ มันโยกดีจริงๆ ตอนนี้ ขวา ช้างเราเข้าเกียร์ slow แล้วโอ้ยลูกตัวนี้ลูกป่ะตัวเล็ก เข้าเกียร์ slow แล้วครับขึ้นทางชัน ตรงนี้ผ่านอะไรสวนทุเรียนเหรอ ปลูกทุเรียน ทองดีแวะกินข้าว
เรื่องของกำลัง
ลงทางชัน ดึงสโลว์2ค่อยๆหย่อน มันไหม
เมาอะ ลงไปนี่ยืนโยกเลยนะ
เดี๋ยวเข้าป่า ออฟโรด เทลของจริงอ่ะเมื่อกี้โปรแกรมชื่อว่า เข้ามาสวนทุเรียน ส้มโอ แต่เดินหน้าคนนั้นเราไปตรงนู้น ตรง นักท่องเที่ยวเขาไม่รู้เขามาไม่ถูก ต้องให้เอเย่น เราก็ต้องให้เขานะ
ใช่ฮะ
เขาหาลูกค้าให้เรา โอ้ลงทางชันแน่
แต่เหมือนเรือนะครับไม่นั้นหมาเป็นไร จอดถูกนะครับ
ตามอายุ <laughs> ขอ ตอนนี้เขาขอ
กินเยอะแล้ว ตัวอื่นเขาบอกให้โยน
มันตัวใหญ่โยนเอา
รถถอย กินแล้ว ให้อีกไหม ให้ตัวไหนอีก ให้ตัวนู้นตัวนู้นเดินเข้าไป เดี๋ยวอ่ะถือ เดิน เดินทางนี้
เขาไปหลังเปแล้วก็โยนให้
อ้าวโยนแรงๆโยนแรงๆโยนเข้าไป ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงอ่ะ เย้
ถึงโอ้ยงวงยาว
โอ้ เก่ง ไป
ซื้อกล้วยมาให้น้าทองดีตัวที่เราขี่ นี่ตัวนี้น้าทองดีนี่ที่ใส่ เก้าอี้อยู่ข้างหลัง
โอ้ยไม่ถึงอ่ะ
โอ้ยไม่ถึง โยนใกล้ๆให้น้าทองดีกิน
ไม่กินเหรอ
น้าทองดีสีอะไรมาเบล สีดำน้ำตาล
ดำน้ำตาชมพูม่วง
ดำน้ำตาลชมพูม่วง <laughs> ทำไมน้าทองดีหลายสีจังอะ
มันเยอะ
ถึงนี่ไงน้าทองดีเอาไปกินแล้ว
โยนแรงๆนะโยนไกลๆเออ
ตัวนี้ชื่อน้าอะไรไม่รู้
โยนใกล้ๆตัวไหนอีก
โอ้ยโอ้ยติดต้นไม้
โอ้ยเดี๋ยวติดต้นไม้เดินอ้อม โยนเข้าไป โอ้ย
เกือบไม่ถึงเอาถึงไหมอ่ะ
โยนไปใกล้ๆอ่ะ โยนไปใกล้ๆงวง
โยนไปอีกโยนอีกโยนอีก
เอามือออกแรง
โอ้ย
มัน มาม่าหนึ่งมาเบียวหนึ่งคนมาม่าสองคนป๊าป๊าสามคน น้าทองดีน้าทองดีอ่ะยกหมดป๊าป๊ามาม่ามาบิวได้นะ
เหรอ ยกหมดเลยใช่ไหม
ยก
น้าทองดีตัวใหญ่ก็เลยขี่ได้หมดเลย อ้าวน้าทองดีแย่งข้าวเพื่อน <laughs> ดูน้าทองดีแย่งข้าวเพื่อน
ทำไมน้าทองดีแย่งข้าวเพื่อนอ่ะ
น้าทองดีสงสัยหิวข้าวเยอะเมื่อกี้พามาเบลไปเดินไง น้าทองดีก็เลยนี่ไปแย่งข้าวเพื่อนข้างๆเห็นไหม เพื่อนว่าเลยเอ้ยมาแย่งฉันทำไม
แย่งข้าวเพื่อน
น้าทองดีแย่งข้าวเพื่อน
ไหนชี้ให้ดูซิ
ที่มีเก้าอี้อยู่ตรงนั้นเนี่ย
อ๋อตัวที่มาเบลขี่ใช่ไหมน้าทองดีอ่ะ น้าทองดีหิวเยอะแย่งข้าวเพื่อนเลย ไปขี่ช้างเสร็จแล้วครับแล้วเดี๋ยวเรา ไปจุดชมวิวหาดไก่แบ้หน่อยดีกว่ามาหลายรอบแล้วไม่ได้ขึ้นไปเลย มันจะมีคาเฟ่ของอุทยานด้วยเดี๋ยวไปนั่งพักกินน้ำก่อนร้อน ฝนเริ่มโปรยแล้วด้วย แดดร้อนแต่ดูแล้วตกไม่เยอะหรอกตกนิดหน่อย
ดูทองดีที
ไป เนี่ยน้าทองดีนี่ ตัวเนี้ย
แย่งข้าวเพื่อนเลย
น้าทองดีแย่งข้าวเพื่อนตัวข้างๆกิน เพื่อนว่าเลยใช่ไหม เอาแล้วครับ bye bye นะทองดีก่อน bye bye นะทองดี เดี๋ยวไว้วันหลังมาขี่ใหม่นะ เที่ยงพอดีครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวที่หมู่บ้านชาวประมงบางเบ้าครับ ตรงนี้มันจะเป็นหมู่บ้านชาวประมง แต่วันนี้ค่อนข้างเงียบนะ นักท่องเที่ยวน้อย ปากทางเข้าบางเบ้ามีเซเว่นครับ แล้วก็อันนี้ ร้านปิดค่อนข้างเยอะ ไม่ได้มาหลายปีเลยเป็นเกือบ10 ปีอะ ครั้งสุดท้ายก็เป็น10 ปีนะที่ไม่ได้มา ไปแต่ร้านอาหารยังมีเปิดอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อน มาเบลดูนกแล อย่าเอามือแหย่นะ มันจิกนะ
มีของเล่นด้วย
ของเล่นนกแล
บอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูไกลๆดูไกลๆพอ นกแล เบลตื่นเต้นอย่างกับมาอควาเรียม มาดูกุ้งดูปลากระพงตรงตู้นู้นปลาเก๋า ไปหาโต๊ะนั่งแล้วไป สั่งปูให้กิน ร้าน ชาวเลซีฟู้ด
หนูไม่อยากนั่งเก้าอี้เด็กอะมา
มีโต๊ะเด็ก งั้นนั่งนี้รอก่อน
งั้นนั่งอันนี้ไปก่อน
ที่นั่งเห็น ชมวิวทะเลได้เลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น หมู่บ้านชาวประมงครับ เรือจอดกันเยอะแยะ
แครอทกินได้
กับข้าวมาแล้ว วันนี้เราสั่งทั้งหมดกับข้าว 3 อย่างแล้วก็ข้าวผัดปู
แต่ว่า เล่นเอาของเล่นมาเล่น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 
ก็จะมี กุ้งอบเกลือแล้วก็หอยเชลล์ผัดฉ่าแล้วก็ ยำไข่แมงดา อ่ะเดี๋ยวกินข้าวก่อนครับ ตอนนี้ก็ เกือบบ่ายโมงแล้วนี่ ฝนตกแรง แต่ว่าฝนเกาะมันตกแป๊บเดียวแล้วมันก็หยุดตกตกหยุดหยุด ท้องฟ้าสว่างอยู่ อ่ะกินข้าวก่อนครับ หอยเชลล์ผัดฉ่า เป็นจะแซ่บ จะแซ่บบอก ซื้ออะไร
อาเบลซื้ออะไรบอกป๊าป๊าเร็ว
เบลซื้ออะไรคะ ซื้อสร้อยคอสร้อยข้อมือเหรอ สร้อยข้อมือรูปอะไร
เดี๋ยวตัดให้เนาะเชือกมันยาว
เอาข้อมือมาดูสิ โอ้รูปอะไร
ใส่มา2 ปี
ดอกไม้
รูปดอกไม้เหรอ
พวกก้านโลหะอะไรพวกนี้
เป็นเงินแท้
กินข้าวเสร็จแล้วครับ แวะเซเว่นกินไอติม เอามากินต่อที่รถ ฝนตกอยู่เลยนี่ เดี๋ยวขับรถเล่นอีกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวกลับรีสอร์ทแล้ว
ทานหมูป่าด้วย
ไปนอนพักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะได้เล่นทรายเล่นน้ำ นี่ดูตรงเราจอดรถ ข้างหน้านี่หมูป่านี่ตัวดำๆเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยหมูป่า นอนแช่โคลนอยู่ 4 โมงครับ กลับมาที่รีสอร์ทนอนพักสักแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนชุดมาเล่นน้ำแล้วไป บอลไปเล่นที่ไหนคะ
ไปค่ะ
ที่ชายหาดเหรอ ไป หาดนี่ เดี๋ยวรอบหน้ามาเราจะ special request เอาเป็นห้องเลขที่ 114 ห้องชั้น 1อันนี้โอเค ห้อง 114 ไปจนถึง 125 เป็นแบบ standard ชั้นล่างอ่ะโอเค ถ้าเกิดจองมาก็ Special Request เป็นห้องนี้ได้ มันไม่แพงแล้วก็ทำเลดีไม่มืด ห้องใหญ่กว่าแบบ deluxe อีก จองเป็น standard ก็ได้ ถูกกว่าด้วย วันนี้น้ำขึ้นสูงกว่าเมื่อวานอีก ถึงบันไดขั้นที่ 1 เลยดูดิ เมื่อวานยังพอเหลือที่เล่นนะ แต่ว่าวันนี้ดีอย่างก็คือแดดไม่ร้อนครับ เมฆเต็มเลย ก็ เล่นบนเนี่ยแหละ ของรีสอร์ททรายก็ชื้นๆพอดีกำลังเล่น ข้างล่างโอ้โห คลื่นแรงด้วยวันนี้ วันนี้ฝนตกเยอะครับ เมฆก็เยอะ เมื่อวานอากาศดีกว่า แต่ก็ไปเล่นทรายก่อน แล้วทำปราสาททรายดีกว่า
ทางค่ะ
สั่งเอามาทำอะไร ตักน้ำไหม ตักน้ำอ่ะ เอามาเยอะๆเลยถังอ่ะ ตักทีเดียว
ไม่ใช่เอาอันนี้ด้วย
โอ้ยเยอะเกินป่ะเนี่ย รอบน
ป๊าหายเหรอ
มาเล่นเปล่าต้องนอนมันจะเร็วห้ามนั่ง แล้วนอนจะไม่เจ็บด้วยเอ้ยอันนี้สนุกมันเร็วแล้วก็มืด เล่นไหม มาลงมาแล้ว อ๋อจมลงไปเลยอ่ะ สนุกไหม
เร็วเกิน
เห็นไหมมันจะเร็วกว่าใช่ป่ะ หมอนของไอ
โซฟา
โซฟาเบสเอามาเล่นขับรถแล้วเนี่ย
โอ้ยรถเบรก
ขี่รถนี่
โอ้ยรถเบรกโอ้ย
ขี่สนุกใหญ่เลยนะ
รถเบรก รถเบรก
วันนี้ฝนตกครับไม่ได้ออกไปกินข้าวข้างนอกพอดีมีข้าวกลางวันเหลือด้วย ก็เลย
หลุดหมดเลย
มีเวลาเหลือเยอะ
มาขี่รถเล่น
เล่นอยู่ที่ห้องฝนมันตกด้วยก็เลยไม่อยากออก
แต่ตกเบาๆนะไม่ได้แบบตกหนัก
หยุดแล้วมั่งป่าเนี้ย
หยุดแล้วแหละ
แต่วันนี้ไม่ได้ออกข้างนอกครับตั้งแต่เล่นน้ำเสร็จกลับมาอาบน้ำก็อยู่ห้อง
เดี๋ยวซ้าย
แบนนะเบลแบนแล้ว
รถเบรก
หมอนอิงอันเดียวเนี่ยเล่นคุ้มแล้วเนี่ย ของเขาแบนแล้วมั้ง
รถเบรกรถเบรก
เดี๋ยวโดนค่าปรับ อ๋อแล้ว
เราอยากนั่งข้างหน้าเอาให้ป๊าป๊าไป
เดี๋ยวโดนค่าปรับ ระวังหน้าชนเก้าอี้โต๊ะ
เบรก
เบรกอะไรหรอ
เบรก โอ๊ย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 ป๊าป๊าจับขึ้นไปหน่อย
โอ้ยขึ้นมา ทับแล้ว
บู เดี๋ยวป๊าตัดใส่เลยนะ
ปูด
ป๊าป๊าแล้วต้องใส่แล้วป๊าป๊าตัดใส่เลย
เป็นไร
บึ้น
แล้วต้องใส่
ปูด
เบรก
เดี๋ยวขวา ปูด
เ
เบรก ปาด โอ้ยอย่ามาทับเอ้
ตกเลย จากรถ
ย ตดเลยตดเพราะตดเนี่ยแหละ
แมว
สวัสดีเช้าวันที่3ของทริปครับ 8:30 แล้ว วันนี้เร็วอาบน้ำเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปเดินเล่นถ่ายรูปที่ชายหาดหน่อย นี่ตากล้อง แล้วเดี๋ยวก็ไปกินข้าว ไปเดินเล่นชายหาดหน่อยครับไปดูดิตอนน้ำลงเป็นยังไงบ้างตอนเย็นน้ำขึ้นตลอดเลย อ้าวเดินมานะ ครับ เช้านี้น้ำลงไปเยอะมาก ลงไปเป็น 20-30 เมตรเลย เมื่อวานน้ำขึ้นมาจนชนเขื่อนเลย เดี๋ยวลองลงไปเดินเล่นดูหน่อยครับ ว่าน้ำลงมีปูมีปลาอะไรให้ดูไหม น้ำลงก็ใสเหมือนกันครับ เหมือนตอนขึ้นแหละ มีปูให้จับไหม แต่คงจับไม่ไหวอะแดดร้อน อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนี่ มาเดินเล่นริมชายหาดเรียบร้อย อาบใหม่ เล่นเลอะแล้ว ก่อนกลับส่งท้ายใช่ป่ะ เล่นได้แป๊บหนึ่งนะ10 นาที เดี๋ยวเราต้องไปกินข้าวแล้ว หิวข้าวไม่ใช่เหรอ เล่นอะไรเนี่ย ฮะ ตูดแช่น้ำเหรอ มื้อเช้าวันนี้ครับ เด็กอยากกินเม็ดเม็ดก็เลยให้โรยขนมปัง กินเม็ดเม็ดอย่างเดียวไม่ได้ เดี๋ยวทานเนยนิดนึงก็โรยขนมปังเราก็กินขนมปังด้วยนะ เดี๋ยวเราก็มีไส้กรอกหมูแฮมเหมือนเดิม เดี๋ยวทานเนยก่อนระวังหก10 โมงแล้วครับ เดี๋ยวเราเช็คเอาท์ออกจากเกาะแล้ว เพราะว่าต้องขับรถไปอีกไกลครับกว่าจะถึงบ้าน ไป ตอนนี้10 โมงแล้ว bye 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 ยัง แล้วถ้าหายดื้อวันหลังจะพามาอีก ต้องเล่นนะ ไปกลับแล้วนะ บ๊ายบาย รอบนี้มาไม่คุ้มเลยไม่ยอมเล่นสไลเดอร์เลย ถ้าไม่เล่นไม่พามาอีกแล้วนะที่เนี้ย จะเล่นไหม รอบหน้ามาต้องเล่นสไลเดอร์แล้วนะ
มันยังไม่อยากมาแล้วอ่ะ
พอโตแล้วก็อ่อนไม่ยอมเล่นสไลเดอร์รอบที่แล้วเล่นตั้ง20รอบ
มันยังไม่อยาก
ไม่อยากมาแล้วดูดีนั่งจ้องไม่ยอมไปเนี่ย ไปกลับแล้ว นี่ใจอ้อนขากลับเป็นเรือ อยู่หน้าสุดเลยนี่หันหน้าออกทะเลขับเองเลยบึ้นบึ้นนี่ขับเรืออะไรวะมาเบล นี่ขับเรืออย่างนี้เลยบึ้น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 ไปเลยนี่ไงป๊าป๊าขับนี่เห็นไหม
ขับบอก
ใจอ้อนเป็นเรือแล้วนะ ใช่ไหมมาเบลใจอ้อนเป็นเรือปะ
ใจอันเป็น
อยู่ข้างหน้าสุดตรงกลางเลยเป็นเรือเลยใจอ้อน ขับเองเลยรอบนี้
อันน่าสุดทำ
ครับขึ้นเรือเฟอร์รี่มาแล้ว
บ้านตามิง
นี่นะขนาดตรงท่าเรือนะน้ำใสมากดูดิปลากระบอกเป็นฝูงเลยอ่ะ มีตัวใหญ่
ตามิง
มีตัวใหญ่ด้วยนะ
ตามิง
ตัวใหญ่แบบเอาไปทำต้มส้มได้เลย
ตามิง
เออบ้านปามิงคืออะไร
ตามิง
อะไร
บ้านตามิง
บ้านปลามิงคืออะไร
บาบ้านบ้านอะไรปลา
เนี่ ยเบลเห็นปลากระบอกในน้ำเปล่า ต้มส้มได้เลยเนี่ยนี่ตัวใหญ่ด้วย
ก็บอกอะไรอ่ะ
เนี่ยที่ว่ายเป็นฝูงๆอ่ะ
กระปุก
ปลากระบอกไม่ใช่ปลากระปุก ไปแล้วเรือ ออกจากเกาะช้าง ใจอ้อนจอด หน้าสุดเหมือนเดิมตรงกลางด้วยขามาหลังสุดคราวนี้หน้าสุด ได้ขึ้นเป็นคันแรกเลย แต่ว่าลำนี้ลำเล็กครับมันไม่สามารถวิ่งไปวิ่งกลับได้มันกลับหัว อันนี้เป็นท้ายเรือแต่ว่าเดี๋ยวตอน เข้าท่าที่ฝั่งอ่ะเขาจะกลับลำเอาท้ายเทียบเราก็ได้ขึ้นลำแรก ใจอ้อนนี่ ได้อยู่หน้าสุดกับหลังสุดตลอดเลยนะ บ๊ายบาย 5:15ครับ ถึงกรุงเทพแล้วทางด่วนสุขสวัสดิ์อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงบ้านแล้วครับ สำหรับทริปนี้ทริปเกาะช้าง3 ขวบของมาเบลเป็นไงบ้างอาเบลสนุกไหม
ชานุ
ได้ไปเล่นอะไรมาบ้างเกาะช้างรอบนี้ เล่นทราย
ไม่
ไม่อยากเล่นสไลเดอร์รอบนี้ อ่อนไม่กล้าเล่นสไลเดอร์เราเล่นอะไรอีก
ขี่อะไร
ขี่ช้าง
ขี่ช้างด้วยเหรอกล้าขี่แล้วใช่ไหม
แล้วช้างมันโยกยังไงนะ
ยืดยืดยืด
ช้างชื่ออะไรจำได้ไหม
จำไม่ได้
พี่ทองเลย
น้าทองดี ช้างอายุ32เป็นน้าแล้วน้าทองดี
ทำอะไรน้าทองดี
ใช่แล้วรอบหน้าจะไปเที่ยวอีกไหม
ไป
ไปอีกก็ต้องไม่ดื้อไม่ซนตั้งใจเรียนรู้ไหม รู้ไหมคะ รู้ไหม
รู้
สำหรับทริปนี้ก็ขอจบ ที่คลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วโอกาสหน้าก็จะพาไปเที่ยวกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดอะไร กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ให้น้องมาเบลด้วยนะ
ให้น้องมาเบลด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บ
บ๊ายบาย